ห้ามกัดพี่เขานะ
ไอพร
จ้า
ให้มันเดินมาให้หน่อยเดี๋ยว แม่เขาจะออกข้างนอก
She's so cute.
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เดินมาแป๊บนึง
ไอ้นาง
ไป
อันหน้าเท่าแม่แล้วสิเอายาให้น้าน่ะ
He touched my face.
เอาเลือดแผลแล้วโตเก็บไว้ใส่มาเอายิบให้แน่เท่าแม่ว่านะ
สเตฟอนอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวแม่เราจะออกข้างนอกแล้วพอดีบันพี่เคยเรามาน่ะ พี่เคยหน้ามาแล้วสิได้ให้เราเอาไปกินเลยอะจ้ะ
อ๋อตัวใหญ่มากเลยนะมันกินเรา
จ้าจ้าจ้า
มันกิน
กัดเราแง่แป๊บเดียวคงตายอ่ะ
จิต โนมันสะบัดทีเดียวนั่นเลยนะเข้าไปในท้องมันเลย
เดี๋ยวมันมา
ตัวใหญ่กว่านี้ นี่มันตัวใหญ่นะเนี่ยตั้งแต่เปิดฟาร์มมันมันตัวใหญ่
Scary.
จ้านี่แหละไอ้ใหญ่
ถ้ามันเป็นอะไรตายนะ
กินกระป๋องกินขวด
ตาย
เขาเอากระป๋องให้มันกิน
เขาโยนไงแม่
อ๋อ
พวกที่ตายตายนี่มันจะตายเพราะ อย่างเงี้ย
ตายแล้ว เอากระป๋องให้มัน
พี่น้องเดี๋ยวเอาไปบดแล้วใส่แคปซูลให้พี่เขากินนะแต่ละทน หน่อยนะมันจะร้อน
Look at my yai.
พวกนี้นะ
Look. Look at him.
พวกนี้มันจะสร้างเม็ดเลือดให้ดีขึ้น
Look his leg.
มันจะเข้าไป สร้างเม็ดเลือด
It's well your blood, honey. When you eat the blood crocodile.
ต้องกินนะพี่พรนะ เลือดนะมันจะไปสร้างเม็ดเลือดแล้วสร้างภูมิคุ้มกันอะไร
อืม
ต้องใส่แคปซูลกินไม่ยากหรอก
ดูนะนุ่นนะเดี๋ยวไม่มีหลานนะน่ะ
มีแค่นี้ได้สู
โอเคยัง
หมดละ